ทุกคนค่ะคือแบบไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อย่างที่จ๊ะบอกนะคะ คือใช้แค่แบบนิดเดียว เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบหัวเชื้อสครับอะมันเข้มข้นมากนะคะ จากสครับสีดำๆนะคะ เราจะค่อยๆขัดนะคะ เวลาเราขัดเนี่ยขัดวนๆเห็นปะนี่ขนาดจะใช้นิดเดียวนะ เนี่ยยังดูเยอะเลยเห็นปะนะคะ มันจะไม่ระคายผิวเลยทุกคน เพราะว่าเกลือเนี่ยจะใช้เป็นเกลืออย่างดี เป็นเกลือจากทะเลเดดซีนะคะ เป็นเกลือที่แบบว่าละเอียดมากๆ แล้วก็เป็นเกลือที่มีแร่ธาตุเยอะนะคะ อันนี้เขาจะเป็นการดีท็อกผิวเราด้วยนะคะ
หมดไปกระปุกนึงแล้วรอไม่มาสักที
แม่
ยิ่งล้างยิ่งเนียนนะยิ่งล้างยิ่งเนียนนะเนี่ยขาว
หอมไหม โอ้ยไป
หอม
นะคะ นี่นะคะ ขัดไปเรื่อยๆนะคะเขาจะกลายเป็นมาร์กด้วยนะคะ นี่ปะนี่ มันจะกลายเป็นแบบอารมณ์เหมือนครีมอะ เห็นปะมาร์กไปด้วยเลย นี่ กลิ่นนะคะจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าของจ้าเนี่ยจ้าไม่ได้ใช้น้ำหอมจ้าใช้เป็น น้ำมันหอมระเหยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่เกิดอาการแพ้นะคะ นี่เดี๋ยวให้แม่ล้างให้ดู ทุกคนใครที่แบบว่าข้อศอกด้านๆนะข้อศอกด้านๆนะหรือว่าเข่าด้านก้นด้านอะไรอย่างเงี้ยด้านตรงไหนก็คือ ใช้ได้หมดเลย นี่ขนาดใช้นิดเดียวแม่ อ่ะ
แม่ก็ใช้นิดเดียว
แม่ล้างเลย
หมดไปกระปุกแล้ว
แน่ดู นะคะ โอเค มันจะมีความนุ่มนะคะ คือสครับจ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากสครับอื่นก็คือว่าด้วยความที่เป็นสครับเกลือบวกกับน้ำมันมะกอกนะคะ
เนียนเนี่ย
น้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะช่วยแบบว่าในความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวลดการเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูสิทุกคนเห็นปะแม่ ขอหน่อย เอาละ นี
เนียน่เนียนเนี่ยเนียนเนี่ยนิ่มเนี่ยนิ่ม
ทุกคนคือมันนุ่มมาก แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างที่ขัดกับไม่ได้ขัดนะคะ มา แม่
เนี่ยไม่ได้ขัดเนี่ย
ดูดิ เห็นปะเห็นความใสปะทุกคนนะคะ ความใสของข้างที่ขัดนะคะ อันนี้ไม่ได้ขัดนะคะ
อันนี้ไม่ได้ขัด
นี่นะคะ ก็จะมีแบบว่าเขาช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ1กระปุกนะคะ ราคาอยู่ที่349 บาทจัดส่งฟรีค่ะ1กระปุกใช้อยู่ประมาณ 2-3 เดือนด้วยกันนะคะ คุณขา
ใช้ได้นาน
กด ที่ LINE @jcloud หรือว่าสั่งที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ